เห็นหน้าพวกเรา3คนแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งปุ่มแชร์นะครับยิ่งแชร์เยอะเท่าไหร่ยิ่งมีคนดูเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับใครมีจัดปาร์ตี้รับชมมีกลุ่มลงกลุ่มลับก็ขอความกรุณาด้วยแล้วกันวันนี้ก็ยังอยู่กับพี่ตุ้มนะฮะรังสิวุฒิชโลปถัมภ์
ครับ กลุ่มลับคืออะไรพี่
ฮะ
กลุ่มลับ
เขาจะมีกลุ่มลับขายรองเท้ากลุ่มลับลิเวอร์พูลแมนยูคือเขาจะคัดคนเข้ากลุ่มไง
อ๋อ อ๋อแล้วเรียกว่าเป็นกลุ่มลับนี่ฟังแปลกๆ
กลุ่มลับแล้วก็ไปด่าในนั้น แต่ถ้าเรามองโลกในแง่ดีที่วันนี้ไม่มีซานโชนี่ไม่ใช่อะไรหรอก
ครับ
เตรียมย้ายมาอยู่แมนยู
พี่ล่าสุด
ฮะ
ข่าวล่าสุดเป็นที่ใครรู้ไหม
ใคร
ตัวเต็งที่ได้ซานโชอ่ะ
ทีมอะไรฮะ
บาเยิร์น
บาเยิร์นมิวนิก
ส่วนใหญ่ก็บางทีไปที่บาเยิร์นก่อนแล้วค่อยไปที่ทีมอื่น
ก็เอาพูดตรงๆนะบาเยิร์นเขาจะมี academy ของเขาอยู่ที่หลักๆก็มีเลเวอร์คูเซ่น มี
อ้าว
ดอร์ทมุนด์เนี่ยแหละ
แล้ว
พี่จอมว่าเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้พี่มองว่ามันมีฮาแลนด์เข้ามาไง
ครับ ผมมองว่าอีกเนี่ยปี2ปีเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งของศูนย์หน้า
เนอะเสียดายนะเสียดายไหมพี่เสียดายถามจริง
ฮะ เสียดายไม่ใช่แค่เสียดายอย่างเดียวนะด่าเอ็ดวูดเวิร์ดด้วยมึงไปทำอะไรวะเนี่ย
ตัวเต็งเลยป่ะตอนนั้นตัวเต็งเลยเหรอเหรอ
ดู ตัวเต็ง เป็นดอร์ทมุนด์ที่นำอยู่1-0
ทำไมโค้ชเรานั่งงั้นเลย
ฮะ ดูพี่ตุ้มเขากำลังวิเคราะห์เกมอยู่ นะเป็นเกมที่พี่ตุ้มบอกวิเคราะห์ง่ายมาก
วิเคราะห์ง่ายมากคือยังไงพี่สนุกมาก
กูยังไม่เห็นวบวกมันได้ยิงเลยเนี่ย คุณกิติพงศ์บอกแต่ฟุตบอลสมัยก่อน speed บอลช้ากว่านักเตะช้ากว่า
อันนี้เขาพูดถูกคือสมัยก่อนไม่มี
ก็
speed บอล
ใช่
คือเปิดบอลธรรมดาธรรมดาอันนี้ speed บอลมันเกิดจากการตั้งรับเยอะๆไง
ครับ
ตั้งรับ
นะ
ตั้งรับเยอะๆไงเพราะมันตันกันหมดอ่ะ
เยอะๆ speed บอล เลยต้องมีเพื่อเจาะเพื่อ
ก็เริ่มจากบาซ่าเนี่ยแหละ
นะ
อ๋อน่ะ
เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยนะคอมเมนต์แบบคุณกิติพงศ์พอไปอ่านอีกคอมเมนต์หนึ่งคุณโอคิวน้อยเป็ดกากหมาแดงเอาไอสัตว์อะไรกันเนี่ย
หมาแดงอะไรมีป่ะ
นี่ไงแล้วนี่อีกอันหนึ่งเป็ดพองโมคะพอง นะเอาก็คากันไหมอย่าไปซีเรียสคุณกุย นะที่อย่าไปอ่านข้อความเลยตอนนี้ด่ากันเละเลย
เหรออีกแล้ว
ด่าเลย
ด่ากันเละเลย
เป็ดกับหมาเนี่ย
โมคะยูไนเต็ดอะไรกันก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
แล้ว เราไลฟ์ที่เราไลฟ์บุนเดสไม่ใช่เหรอพี่
ไม่มีคนมีสนใจ นะก็พอดีคำ
พอดีคำเหรอ
สบายสบาย
สบายสบาย
คำว่าพอดีคำนี่แปลว่าอะไรครับพี่
ก็อยากให้ชาวบ้านคนไทยมีความสุขอยากให้คนไทยมีความสุข
ซึ่งวันนี้ดอร์ทมุนด์ทั้งประเทศ
ก็น่าจะดอดบุญทั้งประเทศอะตามลักษณะนิสัย
เหงาเลยไม่ฟังเฮียบูด่าแมนยูมาหลายเดือน
โอ้เนี่ยเหงาปากเหมือนกัน
นะครับ
ถ้าลิเวอร์พูลกลับมาแล้วแพ้9นัดรวดอะคุณกุ้ย
ต้องยอมแล้ว คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ต่อให้ไม่ได้กลับมาเตะเนี่ยพรีเมียร์ลีกเขาก็มีวิธีการให้ ให้สรุปว่าทั้ง 20 อันดับเนี่ยจะเป็นยังไงอยู่แล้วยังไงลิเวอร์พูลก็เป็นแชมป์
ครับผม
อืม
แต่ว่ากลับมาเตะเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่ามันมีอารมณ์แบบว่า
แฟร์
ไม่ใช่พี่มันมีอารมณ์ว่าเฮ้ยเกมเนี้ย
อืม
อืม
ถ้าไม่แพ้เราเป็นแชมป์เว้ยมันเป็นแบบการรอคอยไง
อืม อืมอืมอืม
ไม่งั้นถ้าตัดจบแล้วเป็นแชมป์มันเหมือนเปแอสเชเป็นแชมป์อ่ะ
อืมอืม
มันได้แชมป์แบบไม่ได้ระวังตัวไม่มี
มีตำหนิมีตำหนิ
90 นาที ไม่มี90นาทีที่รอคอยอ่ะ
มีตำหนิแต่เขายืนยันเลยนะฮะพรีเมียร์ลีกเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมอบถ้วย
หน่อย
trophy แชมป์ให้ลิเวอร์พูลเ
ใช่ไงพี่
แต่ไปแห่ไม่ได้
พียงแต่ว่า
มันก็ยัง
แค่ไม่มีแฟนบอลกันนั่น
ไม่มีแฟนบอล
ไม่มีแฟนบอล
เองพี่
แต่อย่างน้อยก็ได้มีเกมที่แบบว่าเฮ้ยเกมนี้ถ้าชนะเป็นแชมป์เว้ยอะไรเงี้ย
อืม